สวัสดีเจ้า วันนี้เรามาต่อเอ่อบทที่ยี่สิบสอง หลักข้อเชื่อของคริสเตียนนะเจ้า ก็ขอพระวิญญาณของพระเจ้าสูงสุด เป็นคนนำเฮาเป็นคนสอนเฮาขอถ้อยคำในความเชื่อของเฮาสูงขึ้นสูงขึ้น และขอชีวิตของหมู่เฮากูกู้กูคนเป็นลูกของพระเจ้า มีชีวิตที่สำแดงความฮักของพระเจ้า และมีชีวิตที่สำแดงเป็นเกลือและแสงสว่างของเอ่อของพระเจ้านะเจ้าเฮาขอเฮามีชีวิตที่เอ่อ เอ่อเป็นเป็นเหมือนเกลือนะเจ้า ก็ขอพระเจ้าเอ่อพระคำของพระเจ้าฝังรากและหยั่งลึกเข้าไปในจิตใจของเฮานะเจ้า ในพระนามพระเยซูเจ้า อาเมนเจ้า อ่า เนื้อหาของบทเรียนนะเจ้าในหนังสือมัทธิวบทที่ห้าข้อที่สิบสามนะเจ้า พระเยซูตรัสว่าท่านทั้งหลายเป็นเกลือแห่งโลก ถ้าเกลือนั่นหมดเค็มหมดรสเค็มไปแล้วจะทำให้กลับเค็มแหมได้อย่างใด แต่นั่นไปก็จะบ่มีประโยชน์อะหยัง มีแต่จะทิ้งเอ่อเหียสำหรับคนเหยียบให้คนเหยียบย่ำ จากคำสอนของพระเยซูในตอนนี้ เฮาหันว่าพระเยซูได้ทรงเปรียบเทียบชีวิตคริสเตียนว่าเป็นเกลือเป็นเหมือน เกลือแห่งโลก ซึ่งมีความหมายถึงการมีชีวิตที่มีอิทธิพลต่อสังคม ในทางที่ดีแล้วก็รักษาให้สังคมนั้นอยู่ในทางของพระเจ้านะเจ้า เพราะว่าบ่ว่าจะมาเพราะว่าอ่าเกลือจะอยู่ที่ไหน เกลือก็จะมีอิทธิพลต่อสิ่งที่มันอยู่ใกล้เนาะเจ้า เหมือนใกล้เนื้อเนื้อก็จะดับก็บ่เน่า เมื่อเฮาเมื่อละลายในอาหาร อาหารนั่นก็มีรสชาติเนาะเจ้า ดังนั้นคริสเตียนควรจะเป็นเหมือนเกลือนั่น จึงจะต้องเป็น ชีวิตที่มีอิทธิพลต่อสิ่งแวดล้อมข้างเฮานะเจ้าบ่ว่าคนรอบข้างเฮาหรือว่า ในกลุ่มชุมชนของเฮาตามหมู่บ้านของเฮานะเจ้า คริสเตียนจะจะอยู่ที่ใดก็จะหั่นก็จะได้รับผลกระทบในการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นเนาะเจ้า ด้วยความประพฤติของเฮาและก็ด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์เนาะเจ้า ที่เปิ้นอ่าที่ว่าเฮาอยู่ที่ไหนเนาะเจ้า ก็คนเหล่านั้นก็จะได้หันชีวิตของพระเจ้าผ่านในชีวิตของเฮาความฮักของพระเจ้าเนาะเจ้า การที่คริสเตียนจะมีชีวิตสามารถมีชีวิตที่มีอิทธิพลต่อสังคมได้แล้วก็ต่อโลกได้ ก็นั่นก็คือคริสเตียนจำเป็นต้องมีมาตรฐานชีวิตที่แตกต่างจากสังคมรอบข้างเฮาเนาะเจ้า นั่นคือการมีความเชื่อแล้วก็จุดยืนตามหลักพระวจนะที่ชัดเจนในการดำเนินชีวิตนั่นเองเนาะเจ้า ในฐานะคริสเตียนเฮาจึงควรรู้ว่าเฮามีจุดยืนอะหยังเพื่อเฮาจะนำดำเนินชีวิตของเฮาคือสอดคล้องกับจุดยืนในชีวิตโดยบ่ต้องโดยบ่มีการประนีประนอม ต่อหลักการอันเป็นจุดยืนหรือว่ามาตรฐานในพระคัมภีร์เนาะเจ้า ความสำคัญของการมีจุดยืนเนาะเจ้า จุดยืนจะเป็นตัวบอกว่าเฮาอยู่ที่ไหนและเฮาจะไปที่ไหน ตั้งก็ยังเป็นการแบ่งเส้นให้หันชัดเจนว่า อะหยังที่เฮาบ่ควรทำในฐานะที่เฮาเป็นคริสเตียน เฮาจึงควรเรียนรู้จักจุดยืนตามคำสอนของพระเจ้าในพระคัมภีร์แล้วก็สามารถอธิบายจุดยืนของเฮาได้อย่างชัดเจนเนาะเจ้า ถ้าหากเฮาปราศจากจุดยืนในชีวิตแล้วเฮาก็บ่ต่างอิหยังกับเกลือที่หมดรสเค็มเนาะเจ้า เอ่อซึ่งมีแต่จะเอาขว้างสำหรับคนให้คนเหยียบย่ำมันก็สูญเปล่าเนาะเจ้า ดังนั้นควรจะมีจุดยืนและการรักษาจุดยืนซึ่งเป็นที่สำคัญนักๆเลยเนาะเจ้า สองมที่สองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อที่สิบสามถึงสิบสี่เนาะเจ้า จงประพฤติตามแบบแห่งคำสอนอันมีลักษณะ มีหลักที่ท่านได้ยินจากข้าพเจ้าด้วยความเชื่อและความฮักซึ่งมีอยู่ในพระเยซู จงรักษาความจริงซึ่งได้ทรงมอบไว้แก่ท่าน โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่ในอยู่ภายในเฮาเนาะเจ้า พระคัมภีร์ข้อนี้ได้กำชับให้เฮาดำเนินชีวิตตามแบบคำสอนอันมีหลักเนาะเจ้า แล้วก็รักษาความจริงด้วยความฮักและความเชื่อ คริสเตียนจึงต้องระมัดระวังในการดำเนินชีวิตตามคำสอนของพระเจ้าโดยพึ่งพาฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะว่าเพราะบ่อั้นถ้าถ้าบ่ใจจะอั้นแล้วเฮาจะอาจจะพลาดหลงไปจากสัจธรรมความจริงของพระเจ้าได้เนาะเจ้า และเฮาก็บ่และเฮาก็จะบ่เป็นพยาน ที่อ่าดี อ่าต่อพระเจ้าเนาะเจ้าที่เฮาจะเฮาจะบ่เป็นพยานที่ดีเนาะเจ้าถ้าเฮาบ่มีฮัดอ่าความความสัจจริงเนาะเจ้า อ่าสองทิโมธีบทที่สี่ข้อที่สามถึงสี่ พอจะถึงเวลาที่คนจะทนต่อคำสอนอันถูกต้องบ่ได้แต่เขาจะรวบรวมครูไว้ให้สอนในสิ่งที่เขาชอบฟัง ตามความปรารถนาของตนเองและเขาจะบ่ายหูจากความจริงหันไปฟังเรื่องนิยายต่างๆอาจารย์เปาโลได้อู้ถึงเวลาที่จะสิ้นยุคว่าคนจะทนต่อคำสอนอันถูกต้องบ่ได้แต่จะรวบรวมครูไว้สอนในสิ่งที่เขาอยากฟัง ดังนั้นคริสเตียนจึงต้องยืนหยัดอย่างมั่นคงในจุดยืนแห่งคำหลักคำสอนที่ถูกต้องของพระเจ้า เพื่อเขาจะบ่พลาดไปจากหลักความจริงของพระเจ้าไปฟังคำหล่อลวงของคนอื่นเนาะเจ้า เอ่อแน่นอนพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นผู้สอนคริสตจักรของพระองค์ไฟแห่งพระวิญญาณจะมาแก้ไข อ่าแล้วก็สำแดงแก่เฮาเมื่อเฮายึดในหลักคำสอนที่บ่ถูกต้องเพราะเฮารับคำสอนนั่นมาจากมนุษย์ตีตีความหมายในพระคัมภีร์ผิดไป สองยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ดถึงแปดเนาะเจ้า กล่าวว่าเพราะว่ามีผู้ล่อลวงเป็นอันนักเที่ยวจาริกไปจาริกไปในโลก คนใดคนไหนบ่ฮับว่าพระเยซูคริสต์ได้เสด็จมาเป็นมนุษย์คนนั้นละ เป็นผู้หลอกลวง เป็นผู้ล่อลวงและจะเป็นปฏิปักษ์ของพระคริสต์ ท่านทั้งหลายจงระวังตัวให้ดี เพื่อท่านจะได้บ่สูญเสียสิ่งที่ท่านได้กระทำมาแล้ว แต่อาจจะได้บำเหน็จเต็มที่ พระวจนะเตือนพวกเฮาว่าจะมีผู้ล่อลวงที่มารส่งมาทำลายพวกเฮาเนาะเจ้า ดังนั้นเฮาจำเป็นต้องฮู้พระคำของพระเจ้า ฮู้จักสัจธรรมเพื่อเฮาจะบ่ถูกล่อลวงด้วยคำสอนผิดเนาะเจ้า เฮาจำเป็นต้องมีไฟของพระวิญญาณในชีวิตของเฮา ไฟของพระเจ้าจะนำเฮาไปสู่ความจริงแล้วก็ป้องกันปกป้องเฮาจากงานของมารร้ายเนาะเจ้า อันหนึ่งโครินธ์เนาะเจ้าข้อที่สองเอ่อหนึ่งโครินธ์บทที่สองข้อที่สิบสองถึงสิบสามเนาะเจ้า บัดนี้เฮาตั้งหลายจึงบ่ได้จึงบ่ได้รับวิญญาณของโลก แต่ได้รับวิญญาณพระวิญญาณซึ่งมาจากพระเจ้า เมื่อเฮาตั้งหลายจะได้ฮู้ถึงสิ่งต่างๆที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานแก่เฮา คือสิ่งเหล่านั้นที่เฮาได้กล่าวด้วยถ้อยคำที่บ่ใจ้ปัญญาของมนุษย์สอนไว้ แต่ด้วยถ้อยคำซึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทรงสั่งสอน ซึ่งเปรียบเทียบสิ่งที่อยู่ฝ่ายวิญญาณกับสิ่งที่เป็นของจิตวิญญาณ ยอห์นบทที่สิบหกข้อที่เจ็ด ถึงข้อสิบสามแล้วก็สิบสี่อย่างใดก็ตามเฮาบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลาย คือการที่เฮาจากไปนั่นก็เพื่อประโยชน์ของท่าน เพราะถ้าเฮาบ่ไปพระพระองค์ผู้ปลอบประโลมใจก็บ่เสด็จมาหาหาหาท่าน แต่ถ้าถ้าถ้าเฮาไปแล้ว เฮาก็จะใจพระองค์มาหาท่าน เพื่อพระเมื่อพระองค์พระวิญญาณแห่งความจริงจะเสด็จมาแล้ว พระองค์จะนำท่านทั้งหลายไปสู่ความจริงทั้งมวล เพราะพระองค์จะบ่ตรัสโดยพระองค์เอง แต่พระองค์จะตรัสสิ่งที่พระองค์ทรงได้ยิน แล้วก็พระองค์จะทรงแจ้งให้ท่านทั้งหลายฮู้ถึงสิ่งเหล่านั้นที่จะเกิดขึ้น พระองค์จะทรงให้เฮาได้รับเกียรติ เพราะว่าพระองค์จะทรงเอาสิ่งที่เป็นของเฮามาของเฮามาสำแดงแก่ท่านทั้งหลาย หลักข้อเชื่อตามพระคัมภีร์เนาะเจ้า เรื่องพระเจ้า พระคัมภีร์สอนว่ามีพระเจ้าองค์เดียวแต่พระองค์ทรงมีสามพระภาค พระภาคที่หนึ่งคือพระบิดา มีลักษณะเป็นพระวิญญาณ แต่มีความเป็นบุคคลหรือมีบุคลิกภาพ คือสามารถตัดสินใจ มีอารมณ์แล้วก็จิตสำนึกด้านศีลธรรม ถึงกระนั้นพระเจ้าก็เป็นพระเจ้าที่บ่ถูกจำกัดด้วยมิมิมิติของสถานที่ เวลาและก็ความสามารถ ดังนั้นพระเจ้าจึงทรงมีความรู้อย่างบ่มีขีดจำกัด นะเจ้าทรงมีฤทธิ์อำนาจบ่จำกัด แล้วก็ทรงอยู่ทุกหนทุกแห่งในเวลาเดียวกันได้ พระเจ้าที่เฮาอู้ถึงนี่ คือพระเจ้าที่ทรงสร้างโลกและก็มนุษย์ขึ้น เป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์ยุติธรรมและก็ฮักมนุษย์อย่างหนักๆเลย พระภาคที่สองก็คือพระบุตรคือพระเยซูคริสต์และก็พระภาคที่สามคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ เฮามาดูเฉลยธรรมบัญญัติด้วยกันนะเจ้าเฉลยธรรมบัญญัติ บทที่หกข้อที่สี่นะเจ้า โอ้คนอิสราเอลจงฟังเต๊อะพระยะโฮวาพระเจ้าของเฮาทั้งหลายเป็นพระยะโฮวาเดียว อิสยาห์บทที่สี่สิบแปดข้อที่สิบหกจงเข้ามาใกล้เฮาฟังเรื่องนี้ตั้งแต่เริ่มต้นเฮาบ่ได้อู้ในที่ลี้ลับแต่ตั้งแต่มันเกิดมาเฮาก็ได้อยู่ที่นั่นแล้ว และบัดนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าและพระวิญญาณของพระองค์ได้ทรงใจ๊ข้าพเจ้ามา มัทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อที่สิบเก้าเหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนทุกชนชาติให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบุตรบิดา พระบุตรและก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ เอเฟซัสบทที่สี่ข้อที่สี่ถึงหก มีกายเดียวและมีพระวิญญาณองค์เดียวเหมือนมีความหวังใจอันเดียวที่เนื่องในการที่ทรงเรียก ทรงฮ้องท่านมีองค์มีองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวความเชื่อเดียวบัพติศมาเดียวพระเจ้าองค์เดียวผู้เป็นพระบิดาของเฮาของคนทั้งปวง ผู้ทรงอยู่เหนือคนทั้งปวงและทั่วและทั่วคนทั้งปวง และท่านทั้งปวง เรื่องพระคัมภีร์เนาะเจ้าพระคัมภีร์อ้างว่า พระคัมภีร์เป็นพระคำของพระเจ้า เพราะได้รับการดลใจจากพระเจ้าคือผู้รับใช้ของพระเจ้าของพระองค์เขียนดังนั้นพระคำจึงบ่มีการผิดพลาดแต่เป็นจริงแต่มีสิทธิอำนาจสูงสุด มันที่มนุษย์ทุกคนต้องนอบน้อมเชื่อฟังเพราะเป็นมาตรฐานเดียวของความจริงในโลกที่บ่เปลี่ยนแปลงพระคัมภีร์บรรยายถึงพระลักษณะของพระเจ้า และก็ความฮักที่พระองค์มีต่อมนุษย์ พระคัมภีร์บันทึกพระราชกิจของพระเยซูในโลกนี้ และของพระวิญญาณบริสุทธิ์ คริสเตียนทุกคนต้องถือว่าความจริงในพระคัมภีร์เป็นมาตรฐานของชีวิต และอยู่ภายใต้สิทธิอำนาจของพระคำในทุกกรณีเนาะเจ้า แม้แต่พระเยซูทรงกล่าวว่าพระวจนะทุกขั้นตอนของออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า คือออกมาจากปากของพระเจ้าและเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณ สองทิโมธีบทที่สามข้อที่สิบหกถึงสิบเจ็ด พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์ในการสอน การตักเตือนว่ากล่าว การปรับปรุงแก้ไขคนให้ดี และการอบรมในเรื่องความชอบธรรม เพื่อคนของพระเจ้าจะดีรอบคอบพรักพร้อมที่จะทำการดีทุกอย่าง ฮีบรูบทที่สี่ข้อที่สิบสอง เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นมีชีวิตและก็ทรงพลานุภาพอยู่เสมอ อาเมนเจ้า คมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆ แทงทะลุทะลวง ทะลุแทงทะลุทะลวงกระทั่งจิตและวิญญาณ ตลอดข้อกระดูกและไขกระดูก และสามารถวินิจฉัยความคิดและความมุ่งหมายในใจได้ในใจตัว อพยพบทที่ยี่สิบสี่ข้อที่สี่ โมเสสจึงจารึกพระวจนะของพระยะโฮวาไว้ทุกคำ แล้วตื่นขึ้นแต่เช้าจัดแจงสร้างแท่นบูชา ขึ้นที่เชิงภูเขา ปักเสาหินขึ้นสิบสองก้อนตามจำนวนตระกูลทั้งสิบสองของอิสราเอล สองเปโตรบทที่สามข้อที่สอง เพื่อท่านทั้งหลายจะได้ใส่ใจถ้อยคำทั้งหลายที่พวกศาสดาพยากรณ์อันบริสุทธิ์ได้กะได้กล่าวไว้ เมื่อก่อนแล้วก็คำบัญชาของเฮาทั้งหลาย พวกอัครของสาวกของพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าและพระเจ้าผู้ดลช่วยให้รอด เมื่อพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าและเป็นพระผู้ช่วยให้รอด พระคัมภีร์สอนว่า พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าพระภาคที่สอง คือพระบุตร พระองค์ทรงเป็นพระวาทะของพระเจ้าที่มารับสภาพเป็นมนุษย์ในโลก โดยเกิดจากหญิงพรหมจารีร้อยเปอร์เซ็นต์ พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าตั้งแต่ต้นมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อตายที่กางเขน เพื่อไถ่บาปของมนุษย์ทั้งโลก และนำมนุษย์กลับคืนดีกับพระบิดา การสิ้นพระชนม์ของพระองค์และพระโลหิตของพระองค์นำความรอดทั้งหลาย ด้านร่างกายจิตใจจิตวิญญาณมาสู่ผู้ที่เชื่อและวางใจในพระองค์ และพระองค์ก็ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายในวันที่สาม เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ประทับณเบื้องขวาของพระพระพระหัตถ์ของพระบิดาเนาะเจ้า แล้วก็ณบัดนี้พระองค์กำลังอธิษฐานวิงวอนเพื่อธรรมิกชน พระองค์จะเสด็จกลับมาและตั้งอาณาจักรของพระเจ้าในโลกนี้ แล้วก็ทรงประทานรางวัลแก่คริสเตียนที่สัตย์ซื่อและฮับใจพระองค์สรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าแล้วก็พระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เปิดเผยและสำแดง น้ำพระทัยของพระบิดาน้ำพระทัยของของสวรรค์ให้เราได้รับรู้แล้วก็เราได้รับความรอดนะเจ้า โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สิบห้าถึงสิบเก้านะเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระฉายของพระเจ้าผู้ซึ่งบ่ประจักษ์แก่ตา ทรงเป็นบุตรหัวปีเหมือนสรรพสิ่งทั้งปวง เพราะว่าโดยพระองค์สรรพสิ่งได้ถูกสร้างขึ้นในท้องฟ้าและที่แผ่นดินโลก สิ่งซึ่งประจักษ์แก่ตาและซึ่งบ่ประจักษ์แก่ตา ซึ่งบ่ประจักษ์แก่ตาบ่ว่าจะเป็นเทวบัลลังก์หรือว่าเป็นเทพอาณาจักร หรือเป็นเทพผู้ครองหรือศักดิเทพ สรรพสิ่งทั้งสิ้นถูกสร้างขึ้นโดยพระองค์และก็เปื้อพระองค์ พระองค์ทรงสำแดงอยู่ก่อนสรรพสิ่งทั้งปวง และสรรพสิ่งทั้งปวงเป็นระเบียบอยู่โดยพระองค์ พระองค์ทรงเป็นศีรษะของกายคือคริสตจักร อาเมน พระองค์ทรงเป็นที่เริ่มต้นเป็นบุตรหัวปีที่ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย เพื่อพระองค์จะได้ทรงเป็นเอกในสรรพสิ่งทั้งปวง ด้วยว่าเป็นที่ชอบพระทัยพระบิดาที่จะให้ความบริบูรณ์ทั้งสิ้นมีอยู่ในพระองค์ อาเมน ฟิลิปปีบทที่สองข้อที่ห้าถึงแปด ท่านจงมีน้ำใจอย่างนี้เหมือนอย่างที่พระเยซูทรงมีตัว พระองค์ผู้ทรงสารผู้ทรงสภาพของพระเจ้าแต่บ่ได้ทรงถือว่าการเท่าเทียมกับพระเจ้านั่นเป็นสิ่งที่จะต้องยึดถือ แต่ได้กลับทรงสละและทรงรับสภาพทาส ทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์ และเมื่อทรงปรากฏพระองค์ในสภาพมนุษย์แล้ว พระองค์ก็ทรงถ่อมพระองค์ลงยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณา กระทั่งความมรณาตีไม้กางตีกางเขน ขอบคุณพระเยซู หนึ่งทิโมธีบทที่สองข้อที่ห้าถึงหก ด้วยเหตุว่ามีพระเจ้าองค์เดียวและมีคนกลางแต่ผู้เดียวระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ก็คือพระเยซู คือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพเป็นมนุษย์ ผู้ทรงประทานพระองค์เองเป็นค่าไถ่สำหรับคนทั้งปวง เหตุการณ์นี้เป็นพยานในในเวลาอันเหมาะสมหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงสามแล้วก็ข้อสิบสี่ถึงสิบแปด ในเริ่มแรกนั่นพระวาทะทรงเป็นอยู่แล้ว และพระวาทะทรงอยู่กับพระเจ้า และพระวาทะทรงเป็นพระเจ้าเอเมน ในเริ่มแรกนั่นพระองค์ นั่นทรงอยู่กับพระเจ้า พระองค์ทรงสร้างสิ่งทั้งปวงขึ้นมา และในบรรดาสิ่งที่เป็นมานั่นบ่มีสักสิ่งเดียวที่ได้เป็นมานอกเหนือพระองค์ พระวาทะได้ทรงบังเกิดเป็นเนื้อหนังและทรงอยู่ท่ามกลางเฮา และเฮาทั้งหลายได้หันสง่าราศีของพระองค์ คือสง่าราศีอันสมกับพระบุตรองค์เดียวของพระบิดา เอเมน บริบูรณ์ด้วยพระคุณและก็ความจริง ยอห์นได้เป็นพยานถึงพระองค์และฮ้องประกาศว่า นี่ละคือพระองค์ผู้ที่ข้าพเจ้าได้กล่าวถึงว่าพระองค์ผู้เสด็จมาภายหลังข้าพเจ้าทรงเป็นใหญ่กว่าข้าพเจ้า เพราะว่าพระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนข้าพเจ้า และเฮาตั้งหลายได้รับความบริบูรณ์ของพระของพระองค์เป็นพระคุณซ้อนพระคุณ เพราะว่าได้ทรงประทานพระราชบัญญัตินั้นทางโมเสส ส่วนพระคุณและความจริงมาตางพระเยซูคริสต์บ่มีข้าไผก้อยหันพระเจ้าเลย พระบุตรองค์เดียวผู้ทรงสถิตอยู่ในพระสรวงของพระบิดา พระองค์ได้ทรงสำแดงพระองค์พระเจ้าแล้ว สรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า เอ่อไว้เฮามาต่อกันแหมนำผูกนะเจ้า ขอสรรเสริญพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้า ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับถ้อยคำและพระคำแห่งชีวิตของพระองค์นะเจ้า ก็ขอให้เฮาได้ยึดมั่นวางใจและมีความเชื่อ และมีชีวิตเป็นเกลือและเป็นแสงสว่างนำคนของพระองค์มาเชื่อมาวางใจในพระองค์ ผู้ที่อยู่ในความมืดก็ขอให้ได้ปะแสงสว่างของพระเจ้า ผู้ที่หลงหายก็ขอให้ได้กลับคืน ผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอพระเจ้าเยียวยารักษา ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากก็ขอพระเจ้าเป็นผู้ปลดปล่อย สรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูเจ้า อาเมนเจ้า สวัสดีเจ้า